สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ผมก็ยังอยู่ในแวดวงสังคม สโมสรโรตารี่ในจันทบุรีก็เป็นที่รู้กันนะครับว่ามีทั้งหมด สาม สโมสร แต่ถ้าพูดถึงขลุงเขาก็ไปร่วมกับสโมสรโรตารี่ตราด เป็นอีกเขตหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมฮะ วันก่อนผมได้นำเรียนสัมภาษณ์ท่านนายกสโมสรโรตารี่จันทบุรีไปแล้วนะฮะท่านสารวัตรต๊อก ก็เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนทั่วไปในจันทบุรี ท่านเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ด้วย และในเวลาเดียวกันจากสโมสรอื่นๆที่ผ่านมาก็เป็นที่รู้กันว่าแต่ละท่านคือมาดำรงตำแหน่งวาระก็อยู่ได้หนึ่งปี ในหนึ่งปีนี้ก็จะต้องพยายามทำกิจกรรมเพื่อสังคม บางนายกสโมสรบางแห่งบางสโมสรนายกบางท่าน ก็มีกิจกรรมเยอะ สามารถที่จะดึง ลูกทีมเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกเป็นคณะกรรมการกับแต่ละสโมสรนั้นๆ วันนี้ผมนำท่านผู้ชมมาพบกับอีกอีกหนึ่งสโมสรในจันทบุรีนะฮะ นั่นก็คือสโมสรโรตารี่จันทนิมิตร อดีตก็เคยมีท่านอดีตผู้ว่า โรตารี่สากลผู้ว่าสามสามสี่ศูนย์โรตารี่สากลท่านสุวรรณสรรพาภรณ์ ก็โตมาจากสโมสรโรตารี่จันทนิมิตรวันนี้มีอะไรจะพูดคุยกันผมขอเชิญท่านผู้ชมได้มาพบกับ ท่านนายกสโมสรโรตารี่จันทนิมิตรท่านใหม่นะฮะท่านผู้นี้ก็คือท่านสุรวิทย์เข็มรัตน์สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านอยู่วงการนี้มานานแล้วนะฮะ
ผมเข้า สู่โรตารี่ครั้งแรกเนี่ยน่าจะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดรวมแล้วก็โอ้สิบกว่าปี
ครับ สิบสอง ปีนี้ฮะ
สิบสองปีสิบสองปีนี้นะ
วันนี้มาขึ้นกับมาขึ้นนายกในปี รุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง พอดีเหมือนกัน
ก็ถือว่ามีประสบการณ์ เพียบพร้อม นะฮะ
ครับก็ถือว่าประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งดีกว่าครับ
พร้อมที่จะทำ <laughs> ก็ก็เอาเต็มๆเลยไม่ได้รับปากเต็มๆรับปากเต็มๆหน่อยเลยไม่ได้ให้พี่น้องประชาชนที่คนดูเขาฟังแล้วอื้อ
ครับ
นายกคนนี้เข้มแข็ง
ครับ ก็ อยากจะเรียนท่านว่าจริงแล้วความเข้าใจในโรตารี่เนี่ย ก็ถือว่า เข้าใจลึกประมาณหนึ่งนั่นแหละก็ยังไม่ได้บอกว่าสุดหรอกเพียงแต่ว่าการทำ
อืม
หน้าที่ขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ยมัน มันเป็นอะไรที่ว่าเราก็คิดว่ามันยิ่งใหญ่อยู่นะ
อืม
นะครับ
ทีนี้ทุกคนนะฮะทุกคนที่เข้ามาเป็นนายกสโมสรหรือจะเป็นสมาชิกเป็นกรรมการโรตารี่เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็ต้องมี ภารกิจมีธุรกิจด้วยกันทั้งนั้นนะฮะนี่ผมก็ไม่ใช่เป็นการโฆษณานะฮะก็ขอเรียนถามท่านเลยหน่อยนะว่าทุกวันนี้ท่านประกอบธุรกิจส่วนตัวทำอะไร
อ่าผมทำธุรกิจประกันวินาศภัยครับ
อ๋อทำวินาศภัยนะฮะ
ครับ
ก็เกี่ยวกับทางด้าน
อ่าประกันภัยรถยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนอันนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งแบรนด์หลักก็คือผมเป็นผู้บริหารผู้อำนวยการอาวุโสของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยอันนี้พอโฆษณาพูดได้ใช่ไหมพูดได้
อืม อ๋อ อ๋อมีแท้ประกันภัยนะฮะ
ครับผม
ไม่เป็นไรฮะ ก็ แล้วปรากฏว่าเออคือพูดง่ายๆถนนสายนี้ทั้งสายเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่จะมีสำนักงานประกันภัยเยอะ
<laughs> ถูกต้องครับ
เพราะว่ามันใกล้ๆกับสำนักงานขนส่ง
ครับผมใช่ครับ
เป็นอย่างนั้นไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม แล้วทุก
จริงแล้วตรงนี้ฮะโทษทีตรงตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนเป็นของสาขาเขาเลย
อ๋อเออ
เป็นของสาขาของมิตรแท้นี่แหละแล้วทีนี้เนี่ย
อืม
บริษัทมิตรแท้ประกันภัยเปลี่ยนเปลี่ยนระบบผมเองก็อยู่ฝ่ายขยายงานอยู่ที่สำนักงานใหญ่
อืมฮึ
แล้วทีนี้อยู่มาวันหนึ่งบริษัทเปลี่ยนโครงสร้างว่าจะเปิดเป็นสำนักงานตัวแทนขยายงานก็เลยให้เป้าเราบอกว่าเขาบอกว่าจะยกสำนักงานให้เนี่ยท่านถ้าเกิดบริษัทมอบสำนักงานให้ดูแลเป้า
อืม อืม อืม
ดูยอดแต่ว่าแต่ละเดือนต้องให้ต่ำกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทท่านจะรับไหม
อืมอืม อืมแล้วรับไหม
ผมก็
<laughs> รีบเลย
เอ๊ะล้านห้าแสนผมก็คิดว่าน่าจะได้ก็เลยตัดสินใจเลยครับลาออกจากตรงนั้นเลยแล้วก็มานั่งตรงนี้
อืม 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 อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ก็ครับครับแล้วเป็นไงทุกวันนี้โอ้โหบริษัทประกันที่เปิดขึ้นอย่างกระดอกเห็ดเนี่ยธุรธุรกิจตัวนี้เป็นไงบ้างฮะ
ครับ ธุรกิจตรงนี้คือ อยากจะเรียนว่าเป็นธุรกิจที่ดีมากธุรกิจหนึ่ง
อืม
อย่างน้อยนะครับ ในตัวของประกันภัยรถยนต์เนี่ยถ้าพรบก็คือมันเป็นกฎหมายบังคับ
ต้องบังคับอยู่แล้วนะฮะอืม
เขาเรียกว่าเป็นพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ
ครับ
รถทุกคันก่อนจะต่อภาษีจะต้องทำพรบและต่อทะเบียนใช่ไหมฮะ
อืม
อ่าและทีนี้พอมาภาคสมัครใจพอมาภาคสมัครใจเนี่ยเราก็มองออกเลยว่า
อืม
รถที่ซื้อออกจากไฟแนนซ์ทุกคัน
อ่ะ อ๋อ
เขาก็บังคับตั้งแต่ไฟแนนซ์แรกเหมือนกันในการผ่อนชำระ
อ่าครับครับ
ฉะนั้น ปีแรกเขาอาจจะโดนบังคับมาแต่ปีที่สองเราก็ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวขอแบ่งมาเถอะ
อืม อืม
อันนี้เป็นภาคสมัครใจสามารถโยกย้ายได้อะไรพวกนี้ฮะ
อืม อื มลูกค้าเป็นไงบ้างฮะ
ก็เยอะครับ
เวลาที่มีเหตุแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่ถึง เอ่อ ถึงสถานที่ที่เกิดเหตุทันทีเลยเปล่า
ครับที่นี่เรามีพนักงานเคลมมี surveyor มีอะไรทั้งพนักงานประจำของทางบริษัทเองแล้วก็มี surveyor อีกประมาณสามแห่ง
อืม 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 ใช้พนักงานอุปกรณ์ไม่ได้ใช้พนักงานเยอะไหมฮะ
พนักงานในออฟฟิศเนี่ยผมใช้สาม สามท่านแต่ว่าพนักงานเคลม
อ๋อ
surveyor เนี่ย
อืม
เรามีสาม surveyor ที่รองรับอยู่ตรงนี้แล้วก็มีพนักงานเคลมประจำ
อืม
ซึ่งเคลมเดือนหนึ่งก็ก็ไม่ถือว่าเยอะไม่ถึงร้อยเคลมหรอก
อืม อืมแล้วมีอู่ที่อยู่ในเครือเยอะไหมฮะ
อู่ในเครือทั้งหมดสิบอู่ครับ
สิบอู่นะฮะถ้าทำถ้าถามพูดตรงๆแล้วแล้วขนาดนี้เยอะไหม
ครับ ตอนนี้อู่แล้วครับ
ฮะหรือว่ากำลังดี
อู่เนี่ยตอนนี้กำลังดีบางทีหมายความว่าถ้าเกิดงานไม่ทั่วถึงก็อู่ก็มาร้องว่ามาหาเหมือนกันว่าทำไมไม่พนักงานเคลมไม่ส่งอู่เขาบ้าง
อืม อ๋ออย่างนั้นนะเป็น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 ที่พนักงานเคลมนะฮะ
ครับแล้วก็ไปส่งที่ที่ไหนบ้างครับ ครับก็ก็ส่วนหนึ่งบางทีลูกค้าเราเองโดยตรงเราก็ขอเราก็แยกบอกว่าประสงค์เข้าอู่นี้อู่นี้ก็ประสงค์ได้ครับอันนั้นแทนที่จะกระจายทั่วไปก็ประสงค์ได้
อื ม
บางทีลูกค้าของลูกค้าเขามีสิทธิ์เลือกว่าเขาชอบอู่นี้เนี่ย
อ๋อ
เราจะไปจับบอกว่าคุณต้องกระจายเข้าอู่นี้อู่นี้นะเขาบอกอันอู่นั้นไม่เคยใช้บริการ
อันนี้ข้อข้อที่จริงเป็นไงฮะในกรณีที่ว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วเจ้าของรถที่ใจร้อนไปหน่อยนะฮะก็
ครับ
เวลาที่จะไปไปเข้าอู่ที่ต้องไปเคลมเนี่ยมันช้าที่งานเยอะ
ครับ ครับ
อันนี้จะมีจะมีวิธีแก้ยังไงฮะ
วิธีแก้ของเราอ่ะจริงจริงๆแล้วก็เหมือนแบบนี้บางอู่ไม่มีงานแต่บางอู่งานล้น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
บางอู่งานล้นเราก็ต้องชี้แจงว่าอู่เนี้ย
อืมอ
การันตีเหมือนกันว่าดีที่เรารับเป็นเข้าเป็นอู่ในเครือเนี่ย
ืม ครับ
การันตีว่าดีแน่นอนยังไงลองใช้บริการดูไหมครับมันเร็วแล้วท่านก็ไม่เสียเวลาในการที่จะใช้รถ
อืม
ถ้าหากไม่ดียังไงเรายินดี ที่จะปรับปรุงแก้ไขให้ตรงนั้น
อืม ครับถ้าพูดมิตรแท้นี่มีกี่แห่งมีกี่กี่แห่งนะในจันทบุรีเนี่ย
ที่จันทบุรีถ้าเป็นสำนักงานหลักก็จะเป็นนี่ของผมส่วนอ่าตัว
อ๋อ
ตัวที่มีสำนักงานตัวแทนที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็จะมีน่าจะสองสามแห่งได้ครับ
อืม อ๋อประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
ครับโอเคนี่โฆษณาให้หน่อยแล้วนะฮะเนี่ย
ครับขอบคุณมากๆเลยครับผมก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ
<laughs> โอ้โอ้ โอ้ครับ เออ ครับตอนนี้เห็นว่าเห็นว่า <coughs> เสียสละเข้ามาทำงานตรงนี้ก็เลยต้องมานำพูดคุยกันนะฮะ
ครับ ครับ
โอเคอยู่โรตารี่มาประมาณสิบกว่าปีแล้วแล้วก็เพราะฉะนั้นก็คุ้นเคยกับท่านสุวรรณสัมภพรเป็นอย่างดีนะฮะท่านอดีตท่านผู้ว่าเนี่ยนะฮะ
ครับผม
เอ่อท่านเป็นคนไงฮะ
อ๋อท่านเป็นคนที่ดีมากนะครับเอื้อเฟื้อแล้วก็ มีน้ำใจต่อน้องๆทุกคนที่อยู่ในสโมสรนะครับ
อืม อืม
ท่านจะให้การดูแลถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหนอย่างไรเนี่ยท่านก็จะบอกว่าปรึกษาได้ตลอดติดต่อได้ตลอด
อืม อืมอืมท่านเป็นคน
ครับตรงนี้ ใจถึงพึ่งได้
แต่ถึงพื้นได้แล้วมีแอนป่ะฮะ
ครับ แอนผมมีครับ
ต้องไปร่วมประชุมด้วยป่ะ
ไปครับแอนไปฮะวันนี้แอนติดภารกิจดูแลอยู่ทางนู้นอยู่ครับ
โอ้ ปกติก็ไปไปประชุมทุกวันอะไรนะฮะ
ทุกวันพฤหัสบดีครับที่เทพลอดฮะ
ทุกวันพฤหัสนะ เทวหลอดชั้นอะไรฮะ ชั้น
ชั้นสองครับชั้นสอง
ชั้น ไม่ใช่ชั้นสองมั้งตอนย้ายลงแล้วเหรอฮะ
ตอนนี้ลงมาที่ชั้นสองครับ
อ๋อเมื่อก่อนชั้นหกนะฮะ
ครับชั้นหกพอดีทางเทพลอดเขาปรับปรุง
อ๋อ
ปรับปรุงแล้วก็ขยายพื้นที่ซึ่งพอขยายไปทะลุข้างหลังมันจะเป็นห้องที่กว้างมากข้างบน
เหรอฮะ
ฉะนั้นพื้นที่ที่เราจะใช้เนี่ยถ้าไปขนาดนั้นเราไม่ไหวแน่นอนค่าใช้จ่าย
ไม่ไหวแน่นะ
ทั้งของสโมสรด้วยทั้ง
อ่ะ
ทางโรงแรมก็คงให้คงอัตรานั้นไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> เออแล้วชั้นสองไปเอ๊ะตรงไหนฮะประชุมตรงไหนฮะเนี่ยห้องไหนฮะ
ก็ถ้าเราก้าวขึ้นขึ้นขึ้นบันไดหรือถ้าเราออกจากลิฟต์เนี่ย
มาฮะ ฮะ
เลี้ยวขวาออกมาได้เลย
ก็มีเห็นมีคาราโอเกะ
อ่าใช่ครับ ถ้ามันจะติดกับห้องคาราโอเกะนะฮะ
เอาเลยฮะ
ครับจะติดกับห้องที่เป็นห้องที่เขาร้องเพลงที่เป็นห้องอาหารของโรงแรม
เอาเล็กๆไม่ใช่ฮะ
ห้องนี้จะว่าเล็กก็ไม่ใช่คือเขาก็ขยายให้เป็นเป็นห้องที่ประชุมได้เป็นพิเศษตั้งได้สี่โต๊ะฮะตั้งได้สี่โต๊ะ
อ่าแล้ว อะไรอย่างที่จะจะที่จะฉลองต้อนรับตำแหน่งนายกใหม่ของท่านเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะฉลองวันไหนฮะวันพฤหัส
วันพฤหัสที่เจ็ดนี่ครับ
โอ้
เจ็ดกรกฎาคม
รายการนี้ออกรายการนี้ออกหลังหลังไปแล้วไม่เป็นไรฮะแต่หมายถึงว่า
ครับ
ก็จะไปใช้สถานที่ตรงไหนฮะ
ใช้ที่เทวรอดแต่ว่าเราใช้ชั้นล่างชั้น
อ๋อ
ชั้นที่จัดงานทุกปี
ผมก็จะคิดว่าเอ๊ะ ผมก็จะคิดว่าเอ๊ะหลายๆสโมสรมาร่วมด้วยแล้วไปใช้ห้องประชุมตรงนี้มันจะเพียงเพียงพอได้ยังไง
ครับ
สรุปแล้วคือไปใช้ห้องล่างนะฮะ
ครับห้องที่จัดงานเป็นห้องชั้นล่างครับชั้นล่างที่เคยจัดประจำทุกปี
อืม อืม พอท่านขึ้นมาตั้งนั่งตำแหน่งนายกสโมสรเนี่ยนะฮะแล้วใครทำใครเป็นนายกรับเลือกคนต่อไปฮะ
ตอนนี้สโมสร กำลังขาดแคลนอยู่เหมือนกันทั้งที่ตั้งตั้งไว้เนี่ยก็คือ
อืม
ท่าน โปรสันคงช่วยคนที่จะเป็นคนที่เป็น
อ่าครับอ่าอ่าฮะคนที่เป็นเลขาเนี่ยนะฮะ
เลขา นะครับคนที่เป็นเลขาอยู่แล้วทีนี้ก็ คนหนึ่งก็ว่าจะเสนอคุณกิติกร
อือฮึ
ก้านเหลือง
อือฮึ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยัง ไม่ได้สรุปหรอกครับ
อ่าตอนตอนนี้พูดง่ายว่านายกรับเลือกยังไม่เปิดตัว
ครับ ครับผมครับผม
นะฮะแต่ก็สำหรับเลขาสโมสรก็คือ คุณอะไรฮะ
ตอน
ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเลขาใคร
ปัจจุบันเลขาที่ที่จะขึ้นมาช่วงช่วงแรก
ฮะ ช่วยอ่า
มาเป็น พี่กาญจนาวันนะครับโรเตเรียนกาญจนาวันตั้งสากล
อืม อืม อ๋อเหรอฮะ
ครับเป็นผู้หญิง
อ๋อที่ไป
เป็นผู้หญิง ทั้งที่เรา plan ไว้ตอนแรกเนี่ยเป็นโรเตเรียนโปรสัน
อืม
ซึ่งปัจจุบันเขาเป็นปฏิคม
อ๋อครับก็เลยก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันไปบ้าง
ครับ เปลี่ยนแปลงเพราะว่าทางท่านโปรสันเนี่ยท่านโปรสันมีภารกิจไปติดที่ได้ได้งานใหญ่ที่ประเทศลาว
ครับ
นะครับงานถึงเจ็ดร้อยล้านซึ่งก็เลยบอกว่ายังสรุปไม่ลงตัว
ครับ ครับนั่งตำแหน่งนายกต้องทำอะไรบ้างฮะ
ตั้งแต่นายกต้องทำอะไรมั่งในในฐานะอ่าถ้าโดยโดยรวมแล้ว
ฮะ
โรตารี่เนี่ย นายกก็ต้องเป็น ประธานการประชุมประจำสัปดาห์นะครับอันนี้แน่นอน
อืม อ๋อแน่นอนฮะฮะ ถ้าได้มาถ้าวันไหนนายกติดภาระติดติดภารกิจต้องใครฮะ
เอ่อครับถ้าติดภารกิจก็จะมีอุปนายกคนที่หนึ่ง
อ๋อ
ขึ้นมา
ครับ
ซึ่งของเรามีทั้ง
อืม
อบหนึ่งสองก็คือทั้งท่านนายกโชคชัยแล้วก็ยังมีท่านผู้ช่วยอุดรเอกพลมารองรับแล้วก็
อืม อืม อ๋อครับครับ
แล้วในตัวเลขาเนี่ยก็มีรองเลขาอยู่ด้วยอีกนะครับที่จะขึ้นขึ้นมา
อืม อืม
ครับ
เอโรตารี่จัน จันทนิมิตนี่ปีนี้รับหน้าที่เป็น ผู้ช่วยผู้ว่าการภาคหรือเปล่ามีใครเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการภาคไหม
จันทนิมิตเป็นปีที่แล้วฮะท่านอุดรเอกพลเป็นปีนี้ก็เลยต้องเป็นของจันทบูรณ์มากกว่าครับ
เป็นปีที่แล้วนะโอ้ถ้าอุดร อืมเพราะฉะนั้น <coughs> บทบทบาทหน้าที่ ของ คำว่า โรตารี่ต้องทำไงบ้างฮะ
จริงๆแล้วหน้าที่หลักของโรตารี่เนี่ยมัน เอ่อก็คือองค์กรที่ต้องต้องทำเพื่อเพื่อมวลมนุษยชาติเพื่อพี่น้องประชาชน
อ่าฮะ
เพื่อผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าเรา
ครับ
นะครับ ฉะนั้นโครงการต่างๆของโรตารี่เนี่ยจันทนิมิตอย่างจันทนิมิตยกตัวอย่างนะครับ
อืม
ซึ่งยังเดินโครงการนี้อยู่ก็ไม่ว่าจะเป็น โครงการน้ำดื่มน้ำสะอาด
อืม
นะครับถึงชุมชนถึงโรงเรียนอันนี้ก็คงยังใช้อยู่
อืม อื
แล้วก็มาที่
ม
โครงการห้องสมุดโรงเรียน
อ่าฮะ
อันนี้เราก็ยังจะเดินต่อไป นะครับเพราะว่า
อืม
แผนงาน ไม่ว่าครูอาจารย์เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า ด้านสื่อภาษาอะไรต่างๆเนี่ย
ครับครับ
มีบทบาทมาก
อืมเพราะตอนนี้
ซึ่ง
ตอนนี้รัฐบาลต้องพยายามส่งเสริมทางด้านการศึกษานะฮะ
ถูกต้องครับ
อืม
แล้วก็มันมีของโครงการนาวีลีก ที่จะมาช่วยเสริมเสริมตรงนี้นาวีลีกก็คือโครงการของทหารสหรัฐ
อืม อ่าฮะ
ของอันนี้โครงการของทหารสหรัฐอเมริกา
ครับ
ซึ่งถ้าเขา ขึ้นมาทุกเดือนที่เปลี่ยนเรือมาขึ้นฝั่งเนี่ยเขาจะนำโครงการนี้มา
อืมอืม อืม
โดยท่าน อดีตนายกก่อตั้งปีเตอร์ทอร์แลนด์เมื่อก่อนเขาอยู่ที่ ก็อยู่ที่พัทยาแล้วก็เข้ามาเป็นสมาชิกของเรา
อืม อืม
เขาจะทำโครงการที่พาทหารเรือมาอย่างที่เราไปโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้และเอาหนังสือต่างๆที่มาจากอเมริกามามอบให้กับ โรงเรียน
อืม
อันนี้ของนาเวลี อีกอีกทางหนึ่งมาสมทบกับโครงการการศึกษาของเราที่ที่มีโครงการเดิมอยู่แล้ว
อืม อื
มีเป
ม
มีเปสนามอะไรของเขามาให้มาช่วยเหลือ
ครับ
ทางกู้ภัย
โอ
สว่างกตัญ้ญูเราอย่างนี้ได้มีมีด้วยครับ
อืมอืม
แล้วก็โครงการอนามัยให้กับ
อืม
โรงพยาบาล ตำบลนะฮะโรงพยาบาลเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม โรงพยาบาลตำบลอะไรนี่นะฮะ
อ่าครับเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อจากอนามัยนะฮะ
เออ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 ใช่ใช่เข้าใจเปลี่ยนเปลี่ยนจากอนามัยมาแล้วกันนะฮะ
ครับ ครับ
เออทีนี้ถ้าจะพูดถึงนายกโรตารี่สามสโมสรนี่รู้จักคุ้นเคยกันหมดไหมฮะ
ครับ
อืม
ถือว่า คุ้นเคยเบอร์หนึ่งเลยก็ จะเป็นเจ๊แหม่มนะครับนายกศินีพรสวัสดิชัยแล้วก็มาลองลงมาก็สารวัตรต๊อกก็
อ๋อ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 อ่า อืม
ตั้งแต่ไปประชุมก็เริ่มใกล้ชิดกันได้ได้นอนคุยกันปรึกษาหารือว่า
ครับ อืม
ในปีบริหารเราจะทำร่วมกันอย่างไร
เอ้ตอนที่เป็นนายกรับเลือกเนี่ยนะฮะเป็นนายกรับเลือกก็ต้องเดินสายเพื่อศึกษาหาความรู้เพื่อประสบการณ์ต่างๆทั่วๆไปเนี่ยนะฮะเหนื่อยไหมฮะตอนช่วงนั้นไปเรียนรู้เนี่ย
ครับ ครับ ไปครับ
เหนื่อยไหม
อ่าอบรมทั้งปรีเพชรทั้งอะไร
อืม
ก่อนขึ้นนายกไปทั้งไปก็หลายจังหวัด
อืม
ที่อุดรธานีที่อุบลราชธานีที่นครราชสีมาที่ระยองแล้วก็ที่เชียงใหม่สุดท้าย
อืม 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 อืมอืม
นะครับ
แล้วโอ้
หลายแห่ง
ไปทิ้งหลายวันไหมฮะ
หลายวันครับถ้าไปเชียงใหม่เนี่ยอันนั้นระยะทางไกลก็
อืม โอ้
เขาก็ตั้งไว้ที่สามวันส่วนมากสามวัน
ครับ ครับ
ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกที่ครับ
ปกตินะนายกสโมสรแต่ละสโมสรเนี่ยเขาก็จะต้องดึง ถ้าจะเป็นคนเป็นเซลล์นะก็ต้องดึงลูกค้าใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นสโมสรเป็นสโมสรทั่วๆไปก็ต้องดึงสมาชิก
ครับ ครับ
เข้ามาเป็นเป็นสมาชิกในยุคของท่านนี่คิดว่าจะ มีพรรคพวกเข้ามาเป็นสมาชิกบ้างไหมฮะ
ครับ นี่คือปัจจัยหลักนี่คือปัจจัยหลักของนายก
พอติด เอา เอาทาบทามยังฮะ
ครับ ปัจจัยหลักของนายกก็คือว่า อันนี้การหา การหาสมาชิกและผู้ร่วมอุดมการณ์
เออ เออ
นะครับ
เออ
ผู้ร่วมอุดมการณ์ที่ จะต้องการที่จะทำแล้วก็มีเวลาเสียสละเพื่อที่เพื่อมวลชน
อืม ใช่
จริงๆ เพราะว่าของเราเนี่ย
ครับ อืม
เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเป็นองค์กรที่ทำเพื่อมวลชนมวลมนุษยชาติจริงๆ
อืม อืมอืม
นะครับ ก็ หลายกลุ่มเป้าหมายนะครับถ้าหาก
อืมอืม
ท่านที่ได้ดูรายการนี้ด้วยก็
อืมอืม
ถ้าหากคิดว่าท่านมีเวลา
อืม
มีเวลาแล้วก็มีจิตใจที่เป็นจิตกุศลจิตสาธารณะ
ครับครับ
นะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญ ผมเองก็มีเป้าหมายอยู่แล้วว่าจะต้องอา หาสมาชิกมาเพิ่มให้กับองค์กรนะครับ
อืมครับ
ซึ่งตอนนี้กลุ่มเป้าหมายของเราก็มี ข้าราชการที่เกษียณ
อืมฮึอืม
นะครับซึ่งแล้วก็มี ด้านผู้นำด้านการกีฬา ซึ่งได้ได้ได้คุยไว้เพราะว่าให้มันหลากหลาย
อืมอืมฮึ
เพราะบางทีบางโครงการเนี่ยมันก็ไปถึงเขาเช่นกัน
อืม
นะครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นสรุปแล้วคือณเวลานี้ที่ ท่านนายกยังไม่ได้ทาบทามใครเลยนะฮะ
มีทาบทามอยู่ครับ
เพราะ อ๋อมีทาบทามไปบ้างแล้วนะฮะแล้วท่านอดีตผู้ว่าการภาคไม่ช่วยทาบทามบ้างเลยฮะ
ครับ ท่าน ท่านก็มีทาบทามอยู่แล้วครับคือท่านเป็นเป็นปัจจัยหลักนะครับ
อ๋อ
ท่านสุวรรณเนี่ยท่านเป็นปัจจัยหลักอยู่แล้วท่านก็เพียงแต่บอกว่า
ครับ อ่าฮะ
ตอนหลังเนี่ยท่านจะให้นโยบายกับ
อืม
กับเรา เพราะว่าการที่เราแนะนำมา
อืม
เราต้องคุ้นเคยกับสมาชิกท่านนั้น
ใช่ใช่
แล้วก็เมื่อเข้ามาปุ๊บเราต้อง ชักชวนบางทีเราอาจจะแวะรับส่งกันชักชวนกันเข้ามาที่สโมสรให้มาฟัง
อืม อืมครับ
หลักการนโยบายต่างๆของ
ใช่
การดูแลชุมชน การบริการ
อืม
การให้ความเกื้อเกื้อกูลต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันจะทำยังไงเพราะว่า
ครับ
องค์กรโรตารี่เนี่ย เขาเป็นไม่ใช่ว่า มันเป็นองค์กรการการมันไม่เหมือนองค์กรการกุศลแบบ
อืม
ชวนกันไปทำบุญไหว้พระอย่างนั้น
อืมอืม
แต่ถามว่าเป็นองค์การเพื่อมวลชนเพื่อมนุษยชาติก็คือคือตรงนี้
อืม
มันก็ไม่แม้แม้มันจะเรียกแตกต่างกัน แต่ก็ใช่ไหมฮะ อีกจุดหนึ่งอาจจะทำที่วัด อีกจุดหนึ่งอาจจะทำกับมวลชนทั่วไปสถาบันการศึกษาโรงเรียน
อืม อืม
เหมือนอย่างที่ท่านผู้ว่าสุวรรณท่านเคยบอกว่าของเราเนี่ยแม้แต่ซองผ้าป่าก็อย่าเอามาแจกในสโมสรนะ เพราะว่าอันนี้มัน
อื ม
ไม่ใช่นโยบายของโรตารี่
โอ้โหนี่ที่ผมมาเป็นผู้ดำเนินรายการเนี่ยผมพลาดไปแล้วเนี่ยไม่ไม่รู้จะถูกข้อตำหนิจาก เจ แอล เปล่านะฮะ
เป็นยังไงครับ
เอ่อ E ขับเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงเลย
และ
E ขับเนี่ยนะฮะคือเป็นสโมสรที่สามารถติดต่อกับสื่อสารกันทางด้านทางด้านสื่อโซเชียล
ครับ ครับถูกต้องครับ
นะฮะ ก็ไม่ได้มานั่งประชุมกันแบบนี้สามารถติดต่อกันทางด้านทางไลน์ทางเน็ตกันนะฮะ
ครับ
อ๋อทีนี้ก็
ใช่ครับ
คุณ <coughs> พันธิดาโรจน์วรรณศิลป์ก็เป็นนายกก่อตั้งนะฮะ
ครับ ครับผม
ปัจจุบันนี้ก็จะมีรุ่นน้องๆขึ้นมาเป็นนายกกัน
ครับ ตอนนี้รู้สึกจะเป็น
นะฮะแกงส้ม
นายกนายกนายกแกงส้มนายกแกงส้ม
ดีเจ ดีเจนะฮะดีเจหนุ่ม
ดีเจครับหนุ่มรูปหล่อครับไฟแรง
อ๋อ
ท่านนี้นะครับ
อืมครับวันก่อนผมคุยกับท่านสารวัตรต๊อกผมก็ลืมไปว่าโอเคเรามีจันจันทบุรีในตัวเมืองเนี่ยนะฮะเรามีอยู่สี่สโมสร
ครับ ครับ
มีจันทบุรีจันทบูรณ์จันทนิมิตรและยังมีอีขับด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับผม
ครับเพราะฉะนั้นผมผมก็ผิดพลาดไปเหมือนกันนะฮะ
E Club Electronic Club ชื่อเต็มๆเขา
อืม
Electronic Club
แล้วคิดว่าปีของเราเนี่ยขึ้นมาดำรงตำแหน่งเนี่ยจะมันจะเหมือนกับปีปีที่ผ่านมาไหมคือส่วนใหญ่ก็จะต้องไปเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเอ่อมอบกองเครื่องกรองน้ำ มอบห้องสมุดอะไรเงี้ย จะเป็นนโยบายเดิมๆหรือเปล่าฮะ
นโยบายเดิมคงไว้นโยบายเดิมยังคงไว้เพราะว่าเป็นแผนงานที่วางไว้แล้วก็เห็นว่าเที่ยวนี้
อืมอ๋อ
มีต้องมีรถดับเพลิงที่จะมอบให้
อืม
กำลังเดินเรื่องอยู่ของ
ไปขอจากต่างประเทศขอจากญี่ปุ่นเลยฮะ
ท่าช้าง ครับใช่ครับที่จะเดินไปที่ท่าช้างเห็นว่าท่าช้างจะได้ให้
อืมเพื่อมามอบให้ยัง อ๋ออย่างก่อนหน้านี้เคยมอบให้ท่าใหม่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ในทีปีนี้จะปีนี้อาจจะมอบให้เทศบาลเมืองท่าช้าง
ครับซึ่งตอนนี้
อืม
โครงการนี้ผ่านเรียบร้อยก็คงรอมาถึงแล้วก็คงคงจะได้ได้ถึงเขานะครับ
เหรอฮะ อืม ก็ถือว่าได้รับความร่วมมือจาก โรตารี่ต่างประเทศนะฮะที่ให้การสนับสนุน
ครับ
ทางทหารเรือจากจากอเมริกาก็ช่วยอะไรฮะ
เขาส่วนมากเขาจะมาช่วยด้านที่ผมเรียนตั้งแต่เบื้องต้น
อืม อืมฮึ
ก็คือ ด้าน เครื่องมือเครื่องใช้ทางการแพทย์
อ๋อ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 
เพราะว่าถ้าเกิดเขา ขึ้นเรือมาแล้วเนี่ยของเขาก็ถือว่า
อ่า
ยาเพศเวชภัณฑ์ยาอะไรต่างๆถ้าไม่ได้ใช้เลย
เขาขนมา
เขาเขาเขาขนมาที่เราเลยฮะมอบเลยเรือลำนี้กลับไปแล้วก็เรือลำใหม่ชุดใหม่ก็จะเตรียมของนี้มาอีก
อ๋อ อืม มา
ครับ ถ้าไม่ได้ใช้ไม่มีใครเจ็บใครป่วยอะไรอะไรตรงไหนถือว่าสิ้นสุดเขาเขาจะไม่คืนของเท่ากับว่าเขาก็มามอบต่อกับ
อืม อืม
ให้กับทางประเทศไทยเรา
ครับพูดง่ายๆว่าเข้ามารับตำแหน่งนายกสโมสรแล้วเนี่ยพร้อมเต็มที่
เต็มที่ครับมาถึงแล้วมันก็ต้องเดินนะฮะ
<laughs> เอาคือ ขึ้นมาแล้วต้องเต็มที่นะฮะ
ขึ้นมาแล้วต้องเต็มที่แต่ตอนที่ไม่ขึ้นเนี่ย ก็ เหมือนที่หลายๆท่านพูดไม่มีไม่มีไม่มีใครที่บอกว่าพร้อมขึ้นเป็นนายกสักคน
อ่า
แต่พอขึ้นมาแล้วก็ต้องทำได้เต็มที่ไม่มีใครอยู่ว่าสโมสรไหนเอ่ย
อืม อืม
ปีหน้าใครอยากเป็นนายกบ้างครับไม่มีการยกมือโหวตนะครับ
อืม ท่านเป็นอยู่มาสิบสอง สิบสามปีท่านเพิ่งมาเป็นนายกนะฮะ
ครับ
นายกรถอาจารย์ตบูลเนี่ย เป็นนายกมาเป็นฝ่ายจะขึ้นมาเข้ามาเป็นกรรมการมาเป็นสมาชิกนะไม่กี่ปีเอง ขึ้นมาเป็นนายกเลยนะฮะนายกแหม่มนะฮะ
ครับ
สิริพร
ครับ
สวัสดิชัยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็อันนี้ สำหรับท่านนี้ก็ถือว่าท่านมีความพร้อม
ครับ
นายกคนที่จะขึ้นมาเป็นนายกก็ต้องมีความพร้อมนะพร้อมในในหลายๆด้าน ทั้งการเงินทั้ง สละเวลาด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวท่านก็ต้องถือว่าต้องตัวมีความพร้อมเวลาที่ท่านมาช่วยงานตรงนี้ท่านก็ต้องทำใจใช่ไหม
ต้องทำใจครับเพราะว่าบางครั้งงานงานหลักเราก็คือโอเคแหละมันก็ต้องแย่ง ถ้าพูดถึงความรักก็เหมือนกับว่าความรักนี่ต้องแบ่ง
อืม อืม
<laughs> แบ่งความรักออกไปละอีกส่วนหนึ่ง
อืมอืมอืม
แต่เมื่อก่อนอยู่ตรงนี้มันก็คือว่าไม่ได้รับเต็มที่สมมุติว่า มีภารกิจมีหน้าที่ต้องไป มอบสิ่งของตรงนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่พร้อมไม่เป็นไรก็
อ่า อืม
ไม่ไปก็ได้แต่ถ้าเราเรามาอยู่ตรงนี้เราต้องเป็นแม่งานคือเราต้องเป็นคนที่จะไปก่อนแล้วก็ต้องเป็นคนที่ชักชวน
อืม อืม
สมาชิกไปด้วยใช่ไหมฮะ
ฮะแล้วมีไหมฮะสำหรับรุ่นเก่าๆหน่อยรุ่นอาวุโสสักหน่อยนะฮะคืออยู่ๆไปตอนนี้ทีแรกก็ประชุมประชุมตอนนี้ไม่ไม่ได้มาประชุมเลยตรงนี้มีมีหายไปบ้างไหมฮะ
มีครับ
อ๋อเยอะไหมฮะ
ผมก็ว่าหลายท่านเมื่อก่อนสมาชิกของเราที่เข้าประชุมร่วมกันเนี่ยประมาณสี่สิบ
เอาเลย
สี่สิบ สี่สิบแปด สี่สิบเก้าท่าน
อ่าประอาจจะประมาณสี่สิบเก้าท่านยกตัวอย่างแล้วปัจจุบันนี้เหลือประมาณเท่าไหร่
ครับ ตอนนี้เหลือสามสิบกว่าท่าน
เหลือสามสิบกว่าท่านแล้วถ้าจะดึงขึ้นมาอีกก็ประมาณสักกี่
ก็อย่างว่าครับบางบางท่านก็สุขภาพร่างกายด้วยนะไม่ใช่อย่างนั้นคือบางท่านก็สุขภาพร่างกายอย่าง
<laughs> อ๋ออ๋อครับครับครับ อืมอืม
คุณหมอชาลีคุณหมอชาลีเนี่ยเป็นผู้ที่ชักชวนผมเข้ามาสู่โรตารี่เมื่อ
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ
ท่านเองก็ตอนนี้ก็ทั้ง โรคไตทั้งสายตรงสายตาขับรถอะไรไม่ได้สะดวก
อ๋ออ๋อ อันนี้อันนี้ไม่ว่ากันนะฮะมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน
นะครับ ครับ อย่างท่านประวิตรอย่าง หลายๆท่านก็คือสุขภาพส่วนมากคน
อืม แล้ว
เก่าๆ
มีไหมฮะถ้าเกิดวันนี้ท่านเป็นประธานประชุมอยู่เนี่ย แล้วมีคนมาประชุมสิบคน แล้ว <laughs> ตัวท่านจะมีความรู้สึกยังไงท่านในกรณีถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมา
ครับ ผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้หมดครับคือความพร้อมขอ้งบางคนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเนื่องจากโรตารี่เรากำหนดไว้ว่าทุกวันพฤหัสทุกสัปดาห์
โอ อืม อืม ใช่
บางครั้งเนี่ย เมื่อก่อนเราอย่างที่เราเปลี่ยนเราไปเลือกที่วันจันทร์
อืมฮึ
ใช่ไหมฮะเลือกวันจันทร์ก็
อ่า
โอเคก็บอกว่าวันอาทิตย์
อืม
ได้พักผ่อนมาแล้ววันจันทร์ก็มาเติมไฟไม่ได้เจอหน้ากัน
อ๋อ อ่าฮะ
แต่อีกอีกเสียงกึ่งหนึ่งบอกว่าวันจันทร์พักผ่อนมาแล้วก็มาทำงานวันจันทร์ตอนเย็นมาประชุมกันแล้ว
อืม อืม อืมฮึอืม
อ่า ก็ทำให้สมาชิกเนี่ย ต้องไม่สะดวก
อืม
ก็เลยหายไป
อืม
ก็ถึงมาเปลี่ยนเป็นวันพฤหัสไงฮะ
เป็นพฤหัส
พอมาเปลี่ยนเป็นพฤหัส ก็ยังมีอีกก็ก็ปัญหาก็ยังยังยังเดิมอยู่ฮะยังมี
<laughs> เออ ก็ยังเจออยู่ฮะตัวคนคนนี้ต้องมีภารกิจมีอะไรแต่อะไรอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วจันทบูรณ์เขาประชุมวันศุกร์
ครับ
ถ้าตรงวันศุกร์นี้ดีไหมฮะ
ตรงวันศุกร์ อ่าถือว่าดีไหม ก็ดีแต่ว่าทางโน้นเลือกแล้ว
อ๋อ
เพราะวันศุกร์เนี่ยคือดีแหละวันวันที่งานการอะไรพักผ่อนแล้ววันศุกร์เฮฮาปาร์ตี้ได้วันเสาร์หยุด
อ่าได้พักผ่อนเสาร์เออได้พักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์อ่าฮะ
ครับวันเสาร์หยุดพักผ่อน
อืมอ๋อ
อ่าแต่เราจะไปเลือกตรงกันได้ยังไงก็ไม่ได้อีก
ไม่ไม่ก็ไม่ให้ตรงกันเพราะเพราะจันทบูรณ์ก็จองไว้ก่อนแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ ครับ
และและในกรณีที่ของจันทบูรณ์เขาบอกเขาตรงวันศุกร์อ้าววันศุกร์เดี๋ยวบางคนต้องเดินทางไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่เดี๋ยวสมาชิกอาจจะมาน้อยหรือเปล่าอันนี้มันก็จะมีสาเหตุใช่ไหม
ครับ ก็ก็มีสาเหตุเหมือนกันครับมีสาเหตุ
อ๋อครับ เพราะฉะนั้นทำไงก็แล้วแต่ก็ ขอให้ มีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะฮะ
ขอบคุณมากเลยครับ
เป็นเป็นกำลังใจนะ
ฝากเรียนเชิญไปด้วยนะครับ
ก็ <laughs> ก็ให้ให้โอกาสท่านแล้วไงฮะท่านท่านผู้เชิญชวนได้เลย
ครับ
เอาละครับผู้เชิญชวนในรายการนี้ได้เลยนะครับท่านใดที่มีความพร้อมก็ขอเชิญชวนมาเป็นสมัครเป็นสมาชิกอยู่กับโรตารี่จันทนิมิตนะฮะ
ครับผม
และท่านมีอะไรอยากจะบอกฝากพี่น้องประชาชนก็เชิญฮะมีเวลาให้
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับเชิญฮะ
ครับครับ อ่าอยากจะขอเรียนเชิญนะครับ พี่น้องประชาชนหรือเพื่อนที่มีจิตกุศลนะครับ เรามาทำโครงการมาทำร่วมกันกับโรตารี่ โรตารี่มีดีและเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ อยากจะบอกทุกท่านว่า องค์กรนี้ มีประชากรมีองค์กรที่เติบโตทั่วโลกนะครับ ไปที่ไหนที่ไหนเราก็เป็นที่ยอมรับนะครับ เรามาร่วมทำคุณงามความดี หลังจากที่ท่านได้ทำความดีอยู่หลายสิ่งหลายอย่างแล้วในชีวิตนะครับ แต่โรตารี่ก็อีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าหากท่านได้เข้ามาร่วมอุดมการณ์แล้ว ท่านจะเกิดความรักความประทับใจได้อยู่ได้นานเหมือนอย่างที่ผมอยู่มาสิบกว่าปีนี้ครับ
อืม
ขอบคุณมากนะครับ
โอเคฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้ผมสัมภาษณ์ท่านวันก่อนผมสัมภาษณ์ท่านสารวัตรต๊อกเดี๋ยวผมก็ต้องไปสัมภาษณ์นายกแหม่มโรตารี่จันทบูรณ์นะฮะแล้วก็ต้องคงจะสัมภาษณ์น้องแกงส้ม อีขับนะฮะทั้งนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รู้จักกันว่าปัจจุบันนี้ใครขึ้นมาดำรงตำแหน่งสโมสรแต่ละสโมสรเพื่อช่วยเหลือสังคมทุกท่านเข้ามาเพื่อเสียเสียสละเข้ามาเพื่อส่วนรวมนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่ได้มีเงินเดือนเงินดาวให้นะฮะเพียงแต่ว่าต้องควักกระเป๋าด้วยไหมฮะ
ถูกต้องครับ ควักกระเป๋าด้วยครับ เป็นหลักฮะ
เอาเป็นหลักอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ติดตามรับชมรายการนี้นะครับผมพร้อมที่จะนำเสนอเกี่ยวกับแวดวงสังคมที่กำลังทำอยู่ณเวลานี้ท่านใดก็แล้วแต่ที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งท่านใดก็แล้วแต่ที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสร้างชื่อเสียงให้กับสถาบันสร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัวผมก็พร้อมที่จะนำเสนอเช่นเดียวกัน เช่นบุคคลที่เป็นตัวอย่างที่เคยได้รับรางวัลมาอะไรทำนองนี้นะฮะวันนี้เวลาหมดหมดเวลานะครับผมพร้อมด้วยท่านนายกสุรวิทย์นะครับนายกสโมสรโรตารี่จันทมิตรลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ